ห้า ห้า เหตุผลนะคะ ที่จำเป็นต้องมีประกันค่ะ หนึ่ง นะคะ ป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วก็ไม่แน่นอนนะคะ ใดๆในโลกล้วนอนิจจังค่ะ ก็จำเป็นต้องมีประกันอย่างเช่น จู่ๆขับรถไป รถชน ไม่เราชนเขาก็เขาชนเรา เราขับอยู่ดีๆ ก็อาจจะถูกชนนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หรือโรคภัยไข้เจ็บจากเดิมแข็งแรงตลอดเวลา ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยนะคะ จู่ๆช็อกหมดสติล้มหัวฟาดพื้นไป เอาไปบอกว่าเป็นก้อนเนื้องอกในสมองหรือเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่ ล้วนมาจากเหตุไม่คาดฝันบางทีตรวจสุขภาพทุกปีทุกปีแบบจู่ๆก็ช็อกเนื่องจากมีลิ่มเลือดไปอุดตันตรงหลอดเลือดหัวใจเป็นต้นนะคะ สอง สองนะคะ เป็นมรดกให้กับครอบครัวนะคะ คนสมัยก่อนต้องหอบเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้าน เอาทิ้งไว้ในธนาคารไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกหลานจะลำบากนะคะ ปัจจุบันหมดห่วงค่ะ เพียงแค่ย้ายเงินมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มีอยู่ค่ะ มาฝากไว้กับประกันต่อปีต่อปีต่อครั้งหรือต่อเดือนก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็จะได้ทุนประกันตามวงเงินที่เพื่อนๆย้ายมานะคะ อย่างร้อยล้าน เอามา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้ทุนประกัน สองร้อย ล้าน เป็นมรดกไว้ให้กับครอบครัว เงินที่เหลือเราก็ได้กินได้ใช้ก็คือแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้ตัวเองใช้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาสร้างเป็นกองทุนมรดกตามที่ท่านพอใจไว้ให้กับคนข้างหลังเพียงความยากจนในครอบครัวในชาติตระกูลจะไม่มีนะคะ สาม นะคะ มีความคุ้มครองสำรองไว้ยามฉุกเฉินนะคะ อย่างถ้าหาเงินมาหาเงินมาเก็บเงินไว้ได้ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน จู่ๆเป็นโรคหัวใจหรือโรคร้ายแรงหนึ่งโรคอะค่ะ ไอ้ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านหายไปหมดเลย ถ้าวันนี้ค่ะ มาสร้างเป็นกองทุนสำรองให้บริษัทประกันจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้จะดีที่สุดหรือเปล่า ลองตัดสินใจนะคะ ข้อสี่นะคะ มีกรมธรรม์ประกันภัยช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ดีนะคะ อย่างเวลาไปหาหมอหมอเขาก็จะถามอะค่ะว่ามีประกันไหม ถ้าไม่มีประกันคุณต้องเอาเงินสดมาวางนะคะ แล้วก็ห้านะคะ มีประกันก็มีคนคอยช่วยดูแลคอยช่วยเหลือนะคะ ประมาณนี้ก็จะทำให้สบายใจซื้อความสบายใจอะค่ะ เวลามีประกันนะคะ